สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์เช่นเคยนะครับวันนี้จะพามา เรียนรู้การลดต้นทุนในการเลี้ยงปลานะครับหลายๆท่านคิดว่าปลากินเพื่อจะกินเฉพาะแหนแดงผักบุ้ง นะครับ หรือเศษผักอาหาร เศษอาหารเศษผักต่างๆนะครับ แต่ นะครับวันนี้จะพามาดูวัชพืชที่หลายๆคนไม่ต้องการ นะครับว่า ตัวปลาเนี่ยจะกินไหมนะครับ อยู่ในแปลงผักเรารื้อแปลงแล้ว มันมีวัชพืชขึ้นมา ผมก็จะทำการขุด นะครับ ขุดออกหมดเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็น หญ้าเป็นอะไรเงี้ย นะครับ ขุดออกให้หมดนะครับ ทุกต้นนะครับ จะทำการนำไป เป็นอาหารปลานะครับ ทำยังไง ง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะสลัดดินออกขออนุญาตต้องต่อ ทางนี้นะครับ สลัดดินเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเอาไปโยน ดินลงพร้อมกันกับหญ้าเนี่ย บ่อเราจะเต็มเร็วนะครับ สลัดดินนิดนึง นะครับ หญ้าไม่ได้เลี้ยงแค่วัวกับควายนะครับเลี้ยงปลาก็ได้ หญ้าที่เป็นวัชพืชที่เราไม่ต้องการเนี่ยแหละครับ ลดต้นทุนค่าหัวอาหารปลา นะครับ ทำให้ปลาโตเร็วด้วยนะครับ เมื่อต้นทุนต่ำ ปลาจะขายราคา เท่าไหร่ก็ได้โลละห้าสิบหกสิบก็มีกำไรครับ เพราะฉะนั้น ปลาเรา ไม่มีทางขาดทุนนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆ ตามธรรมชาติ อาจจะหกเดือน ได้แค่หกเจ็ดขีดนะครับ ไม่ถึง กับปลาที่เป็นปลาเลี้ยงหัวอาหารที่สี่เดือน ก็อาจจะเกือบโลนะครับ แต่ว่า เราต้นทุนน้อยมาก นะครับมีวัชพืช มีหญ้าพวกนี้ ที่อยู่ในแปลงผักอยู่แล้ว ซึ่งหลายคนไม่เห็นประโยชน์นะครับ บางคนใช้กระทั่งยาฆ่าหญ้าด้วยซ้ำไป นะครับ แต่ทำเกษตรแบบกสิกรรมธรรมชาตินี้ เป็นประโยชน์ทุกอย่างนะ ต้องบอกก่อนนะครับ ไปไปดูกันเราให้อาหารปลายังไง นี่นะครับคุณผู้ชม ไม่ต้องสับนะครับ ไม่ต้องสับจับโยนลง
ไม่ต้องสับจับโยนลง
แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกไม่เกินสองชั่วโมง เหลือแต่รากครับ อีกไม่เกินสองชั่วโมงจะเหลือเพียงแค่รากเท่านั้น นะครับ ไม่จำเป็นต้องสับง่ายๆนะครับ ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวรอดูกันว่า เนี่ยให้ถ่ายไว้นะครับแล้วอีกประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งตอนนี้ เกือบเก้าโมงเนาะ แปดโมงครึ่งได้ นะครับเดี๋ยวรอดูอีกประมาณสัก สิบโมงครึ่งผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับว่าที่อยู่อย่างเงี้ย สภาพจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ ครับคุณผู้ชม สอง ชั่วโมงกว่าๆผ่านไปนะครับ นี่สภาพ ที่ ปลากินนะครับ ก็ขาดแหว่ง ไปนะครับ เหลืออยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปลากินนะครับแต่ว่าพอถึงเย็นก็จะเหลือแต่รากแล้วนะครับ พอช่วงเขาหิวนะครับที่เราให้ไปเยอะก็ เหลือเพียงเท่านี้นะครับ ตัวนี้ลดต้นทุนเรื่องหัวอาหารช่วยได้เยอะเลยนะครับเพราะว่า ปกติเราถ้าเกิดไม่มีตัวนี้เราจะต้องให้หัวอาหาร เดือนหนึ่งนี่น่าจะไม่ต่ำกว่า สามพัน นะครับ แต่ว่าพอได้ตัวนี้มาก็เดือนหนึ่งผมไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับใช้ประมาณสองกระสอบ ให้พอ เสริมช่วยเพิ่มเสริมเติมกันสำหรับท่านที่เลี้ยงปลากินพืชก็ สามารถจะทำแบบผมได้นะครับลดต้นทุน ในช่วงที่ไม่มีแหนแดงก็วัชพืชต่างๆนะครับหญ้าที่ไม่ได้แก่ไม่ได้แข็งมากนะครับปลากินได้หมดนะครับ แล้วก็ที่เหลือย่อยเนี่ยเห็นกำลังตอดอยู่ที่เหลือนะครับก็จะลงไป เป็นเหมือนรังไข่ของพวกปลาเล็กๆนะครับ รังที่หลบภัยของพวกกุ้งลูกกุ้งต่างๆนะครับ เป็นประโยชน์อีกเวลาจะเอาขึ้นก็ง่ายไม่เหมือนไม้นะครับ ไม้เนี่ยก็จะบางทีเราลงน้ำก็อาจจะทิ่มเป็นบาดแผลได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมตั้มฟาร์มสุขนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ